ท่านมาในชุดของผ้าพื้นเมืองนะครับที่เป็นผ้าตลุงนะครับสีน้ำตาลนะครับ ทอจากดอกฝ้ายสีน้ำตาล นะครับ และ ชุดคุณผู้หญิงเป็นสีชมพู
ใช่ค่ะ
สวยงามมาก
แล้วผ้านุ่งผ้าถุงนะคะก็เป็นผ้ามัดหมี่นะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือย้อมครามค่ะ
นะครับ ครับ ครับนอกจากนี้ก็ยังมีการสวมใส่ผ้าสบายที่เป็นสีแดงอีกด้วยนะครับ
ค่ะ และชุดต่อไปนะคะจากสำนักงานขนส่งจังหวัดมุกดาหารค่ะโดยนางสาวลลิดาพิชัยธนธาดากุลและคุณผู้ชงก็ลาค่ะ
ครับแต่ละท่าน มานึกว่าเป็นนายแบบนางแบบเองเลยนะครับวันนี้
ใช่แล้วค่ะไม่เฉพาะชุดที่สวมใส่นะคะลีลาการเดินบนแคทวอล์กนะคะก็มืออาชีพกันทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับในเพจของสวทมุกดาหารหรือว่าเพจของทางสำนักงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารซึ่งขณะนี้ก็มีการไลฟ์สดอยู่นะครับท่านสามารถที่จะคลิกก๊อปลิงก์นะครับหรือว่าแชร์ใน